สวัสดีครับ พบพ้อกันอีกแล้วเนาะครับ แซ่บนัวครัวบักหำเนาะครับวันนี้กับบรรยากาศ ร้อนๆลมโซยๆเนาะครับมื้อนี้เนาะ เป็นสิอยากๆขนมจีนเนาะมื้อเช้านี้ขนมจีนคือข้าวปุ้นเรานั่นล่ะ ไปตลาดนัดมื้อเช้านี้ ได้ข้าวปุ้นมาครับ โลหนึ่งครับ ว่าสิเฮ็ดน้ำยาคือขี้คร้านแล้วล่ะ มันแดดโพด ขี้คร้านเฮ็ดน้ำยาก็เลยสิมาซั่วมื้อนี้มาซั่วใส่ปลาดำปลาแดก ครับ มากินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับฝากช่อง แซ่บนัวครัวบักหำไว้ด้วยครับ ช่องน้องใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เบิ่งแล้วครับเบิ่งสวนผักข้างหลังจากหลังเฮาเนาะครับ สวนผักนี่ละที่เก็บมานี่ผักที่ปลูกเองทั้งหมดเนี่ยครับ บ่ได้ซื้อเก็บในสวนหมดครับ แดดครับมื้อนี้แดดร้อน บ๊ายบายเอาครับ เรามาเริ่มกันเลยเนาะครับเนาะ ซั่วข้าวปุ้นนะครับใส่น้ำปลาแดกก็สิแซ่บเนาะ โลหนึ่งกินบ่หมดดอกครับ ส่วนเมียส่วนลูกมากินนำก็ เขาบ่มาครับมันร้อนแดด นี่ครับ หนึ่งติ้วครับ สองติ้ว ฟังออกบ่เนาะว่าติ้วติ้วนี่ ครับ ข้าวปุ้นกับขนมจีนนะครับโอ้เส้นดีเส้น <laughs> ซิมเบิ่งก่อนครับ อืม สี่ติ้วครับ ห้าติ้วอ่ะห้าติ้วก็พอแล้วครับสิกินบ่หมดเนาะ ครับผม นี่ครับ ผักก็เหี่ยวหมดแล้วครับ มันแดดคักโพด มา นำกันพี่น้องมาเฮ็ด ข้าวปุ้นซั่วนำกันเนาะครับเนาะ มากินนำกัน อ่าเราก็สิเริ่ม ครับ หอม หอมแดงเนาะครับเนาะ บ่ได้ออกไปไสดอกครับ ย้านติดโควิดครับ อยู่แต่แดดบ้านเราเนี่ย มื้อวานก็หาใส่กุ้งก็บ่ได้ครับใส่กุ้ง มื้อนี้ก็เลย คิดอยากขนมจีนซั้นเดะ ไปตลาดนัดยามมื้อเช้าเนาะครับ เอา อ้าวบักตะขบสนใส่หัวคนบัด <laughs> ใส่เทิงบักนาวเทิงบักขามเปียกอะครับ ขามเปียกกระแสน้ำไว้แล้ว นาวหน่วยเดียวก็พอแล้วว่า ครับ เริ่มแรกอะ นี่ครับน้ำปลา โอ้ยปลาแดก หอมห่วยๆครับกินปลาแดก เอาโตน้ำครับ <laughs> อ่า นี่คือปลาแดก ม้วยมันลงไปครับ นัวแท้ครับ มีตอนพร้อมเลยครับตอนมัน เอาจะเกลืองส่วนลง มันสีเข้มครับใส่หลายบ่ได้ พริกขั่วจังหน่อยเนาะ ผมก็บ่มักเผ็ดปานใดหรอกครับ นี่ครับผงนัวครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับนี่เราก็ไปเกลืองซ้อน เอาจักหน่อย อืม ย่านมันเข้มครับตัดน้ำตาลจักหน่อยเนาะครับเนาะ หน่อยเดียวพอตัดเข้ม ครับ หลังจากนั้นเราก็ ใส่น้ำมะขามนะครับ แช่ไว้แล้ว อ่าส่ำเปรี้ยวครับ บักนาวจักหน่อย โอ้ยบักนาวก็ปลูกเองนะครับน้ำแตกต้วนเลย อ่าครับ หอม เกี๊ยเล่นครับ เกี๊ยเกียดหน่อยบ้านเฮานี่แหละปลูกเองครับต้นอยู่ทางหลังหลายโพด เอาป่าผักเป็นฉากหลังนะครับ โอ้ย กินตำดังเกลือมไล่เอือกระบาด เดี๋ยวหอมจักหน่อยก่อนครับ หอมแบงหอมแบง ไปตลาดมื้อเช้าก็ได้ย่องไปเอาเด้อครับตลาดนัด บ่มีคนจังแล่นไปหาพ่อค้า ย้านหลายย้านคักย้านแหน่ ย้านโควิด โอ้ยฟิตยังบ่ปานโควิดนะครับทุกมื้อนี้ มามาส่งบาดนี้ คุเล่คุเล่นะครับ เบ้ยคุณ อืม แต่แซ่บบ่ครับ อืม อ๋อคือบ่มีน้ำ ใส่น้ำไปจักหน่อย น้ำมะขามเปียกเข้า เบ้ยครับพุ่นน่ะ เครื่องโลเลยเครื่องโลพุ่นล่ะครับ กินผู้เดียวสิหมดบ่เนี่ย ซิมเบิ่งกันนะสดน้ำมึงกันนะ อืม อืม ใส่ได้ครับ มาครับ กินน้ำกันนะครับ แซ่บๆ แซ่บครับ บ่เผ็ด อันนัว ปลาแดกเพิ่มจักหน่อยครับนี่ อ้าวบาน มาครับพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันครับ ไทยก็เอิ้นขนมจีนครับทางบ้านเฮาภาคอีสานเฮาก็เอิ้นข้าวปุ้น เส้นเหนียวดีดีครับใสดิ่ง ครับซื้ออยู่ ตลาดบ้านเฮานะครับ อืม ปีกล้วย มันฮ้อนแดด ใส่มือมันบ่ได้หลายครับ มันต้องใส่ช้อนหมุนจั่งซี้ละ อืม อืม ผักอีตู่ครับ นี่ตัวแนวครับผักอยู่นี่ อยู่นาเรา บ่ต้องซื้อผักอยู่ตลาดมาเสียเงิน ซดน้ำจักหน่อย ลม ลมแห้งอยู่ครับ แต่ว่าบ่เย็น ลมร้อน ผักตำนินอยู่ตะพานเหรอครับ อืมผักตำนิน ตะพานหลัง เกี่ยผักตำนินเต็มเลยครับ โอ้ปลาแดก นัวแท้ครับ อืมไข่ ไข่แฝดเนาะครับ โอ้ ยางบกตูม ติดไม้ติดมือดูดถิ่มอย่างเดียวปลาแดกกินบ่ได้ อู้ ออกดังหินเลยว่ะ ใส่หอมแบงเข้าไป โอ้ อิ่มแล้วครับ บ่จุกเลยบาดเนี่ย ฝากช่องแซ่บนัวครัวบักหำเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งข้างล่างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับเนาะโรคโควิดมันมาแฮงเนาะครับเนาะ ก็ให้ดูแลรักษากัน เจ้าของให้ดี กินช้อนกลางล้างมือครับ มีแมสก็ใส่แมสนะครับเนาะบ่จำเป็นก็บ่ต้องออกจากบ้านเนาะครับเนาะ มันอันตรายครับทุกมื้อนี้ แม้แต่ผมอาทิตย์หนึ่งยังออกบ้านเที่ยนึงอยู่แต่นานะครับ ทุกวันอาทิตย์ผมก็จะไปตลาดยามมื้อเช้าแค่นั้นแหละครับนี่คืออาทิตย์หนึ่ง ที่ผมอยู่ใน สวนของผมนี่บ่ออกไปทางนอกเลยดูแลสุขภาพกันดีๆแล้วครับเนาะช่วงนี้มันอันตรายนะครับ จังใดก็เป็นกำลังใจให้กับ พี่กับน้องนะครับทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะกระแสบอยู่ครับ จุกเลยครับ เป็นกำลังใจ กดซับสไครบ์กด ไลค์กดแชร์นะครับด้วยกดไลค์ถือใจกับแชร์ให้เนี่ย สำหรับช่องน้องใหม่นี่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับมื้อนี้ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ กะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับผม